เรื่องราว ยาปลุกอารมณ์ทางเพศ ตอนฉันอายุ 23 ปีฉันแอบตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากสูงขาวตาโตแก้มป่องมีผู้ชายหลายคนพยายามจีบเธอฉันพยายามติดต่อเธออยู่เกือบปีจนในที่สุดเธอก็ตกลงคบกับฉันตอนนั้นเพื่อนเพื่อนอิจฉากันใหญ่ทุกคนแซวฉันว่าหน้าฉันไม่ได้กลิ่นเล็บเธอเพราะเธอไม่ได้รักฉันแต่กลับรู้สึกสงสารฉันมากกว่าพวกเขายังบอกว่าถ้าฉันดูแลรูปร่างเธอให้ดีพวกเขาจะต้องประหลาดใจแน่ๆตอนนั้นฉันไม่ได้คิดอะไรมากเพราะฉันรักเธอสุดหัวใจแต่บางครั้งฉันก็ถ่ายรูปเธอไว้เพื่อจินตนาการเวลาที่ฉันอยากช่วยเหลือตัวเองเวลาที่จินตนาการมากเกินไปฉันก็รู้สึกว่าอยากมีอะไรที่จริงจังกับเธอแต่มันก็ไม่ได้ผลเพราะเธอเป็นคนขี้อายเธอคิดถึงสิ่งที่เราจะมีก่อนแต่งงานจริงๆเธอบอกว่าการทำแบบนี้กับเธอมันไม่ให้เกียรติเธอเลยและฉันก็ไม่มีทางบรรลุเป้าหมายนั้นได้นอกจากการจับมือเท่านั้น จนกระทั่งวันหนึ่งฉันได้พบกับเพื่อนของพี่ชายซึ่งเป็นพี่ชายคนโตในบาร์ฉันก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเขาด้วยเขาบอกว่าถ้าปล่อยไว้นานๆจะกินไม่ได้ก่อนหมด แล้วเขาก็บอกฉันว่าวิธีเดิมที่เขาใช้คือการใช้ยาปลุกอารมณ์ทางเพศวันรุ่งขึ้นฉันไปซื้อยาที่บ้านเขาราคา$10เขาบอกวิธีใช้แต่ฉันกลัวที่จะใช้เพราะกลัวว่ามันจะไม่ได้ผลแล้วเธอจะรู้ว่าเธอไม่ได้รักฉันแล้วแต่ในที่สุดฉันก็มีโอกาสได้ใช้มันจนกระทั่งได้มาวันนั้นเธอบอกฉันว่าพ่อแม่ของเธอจะไปทำงานที่เสียมเรียบ5 วันเธอจึงต้องอยู่บ้านคนเดียววันแรกฉันไปช่วยเธอที่บ้านเพราะปกติฉันจะเข้าออกบ้านเธอได้สะดวกและพ่อแม่ของเธอก็รู้ว่าเรารักกันวันนั้นเราคุยกันเรื่องโน้นเรื่องนี้นี่จนถึง1 ทุ่มเท อะไรฉันกลับบ้านฉันเลยตกลงว่าจะกลับไปด้วยความหวัง พอถึงบ้านฉันก็คิดว่าจะทำยังไงดีรีบกินยาที่ซื้อมาซะพรุ่งนี้ตื่นมาก็เอายาใส่กระบอกฉีดยาฉีดใส่น้ำส้มกระป๋องที่เธอชอบดื่มแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นตั้งใจว่าจะไปเจอเธออีกทีบ่ายๆวันนี้ชวนไปดูหนังด้วยกันแล้วกลับบ้านตอนพลบค่ำพอถึงโรงหนังก็ยื่นน้ำส้มกระป๋องให้เธอแต่เธอกลับไม่ดื่มทันทีกว่าเธอจะดูหนังไปได้ครึ่งเรื่องเธอถึงได้จิบตอนนั้นฉันกังวลมากกังวลไปหมดดูหนังไม่รู้จะทำอย่างไรดีลุ้นว่ายาจะได้ผลไหมเธอรับน้ำส้มไปทั้งขวดฉันสังเกตว่าอาการของเธอไม่เปลี่ยนแปลงแต่ก็รู้สึกว่ามือเธอเริ่มอุ่นขึ้น บางทียาอาจจะได้ผลก็ได้นะแอบดีใจในใจลึกๆแล้วผมก็ลองเอามือวางบนตักเธอเธอหันมามองหน้าผมแล้วบอกว่าไม่แล้วก็หันกลับมาถ้าเป็นเมื่อก่อนเธอคงบีบมือผมแล้วมันก็หายไปแต่ตอนนี้โอ้โหผมเข้าใจแล้วยานี้ได้ผลจริงๆคิดแบบนั้นก็เอามือวางบนต้นขาเธอสักพักแล้วลองลูบขึ้นลงเล็กน้อยเธอก็ไม่พูดอะไร ตอนนั้นอวัยวะเพศผมแข็งและแทบจะทะลักออกมาจากกางเกงถ้าผมจับมือเธอแล้วสัมผัสผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสบายตัวแค่ไหนสักพักหนังก็จบเราสองคนก็กลับบ้านระหว่างทางกลับบ้านผมเห็นหน้าเธอแดงขึ้นผมก็ถามเธอด้วยว่าเธอไม่สบายหรือเปล่าเธอบอกว่าไม่และ ว่าก็ถามกลับว่าทำไมผมถึงถามแบบนั้นผมบอกเธอด้วยว่าผมเห็นหน้าเธอแดงขึ้นและรู้สึกว่ามีไอน้ำร้อนออกมาจากตัวเธอตอบสั้นๆว่าข้าแล้วเธอก็เงียบไปแต่ผมสังเกตเห็นว่าหน้าเธอแดงขึ้นเรื่อยๆพอถึงบ้านก็เกือบ8 โมงแล้วแต่เธอกลับบอกว่า เข้ามาดูทีวีหน่อย ฉันเข้าไปนั่งลงคุยกันช้าๆก่อนจะขยับเข้าไปนั่งใกล้ๆเธออีกนิดดีใจมากที่เธอไม่วิ่งหนีเหมือนเมื่อก่อนสงสัยเธอคงอยากวิ่งด้วยเหมือนกันฮ่าฮ่าแล้วฉันก็ลองจับมือเธออีกครั้งแต่เธอกลับไม่สนใจฉันตัดสินใจกอดเธอแต่เธอก็ยังไม่สนใจว้าวเธอเปิดไฟเขียวให้ฉันแล้ว ตอนนั้นฉันกลัวมากพยายามกอดเธอตรงหน้าอยากให้มือฉันสัมผัสหน้าอกกลมๆของเธอพอมือฉันสัมผัสหน้าอกที่แน่นของเธอเธอผลักมือฉันออกแต่ไม่พูดอะไรฉันลองกอดเธออีกครั้งคราวนี้ พ่อเธอไม่ปล่อยมือฉันฉันเอื้อมมือไปจับหน้าอกทั้งสองข้างเธอตื่นขึ้นเล็กน้อยแล้วดึงมือฉันออกฉันเอื้อมมือไปจับเธออีกครั้งคราวนี้เธอหันหน้ามาหาฉันฉันรีบคว้าปากเธอไว้แล้วจูบแก้มเธอทันที มือของฉันเอื้อมออกไปบีบหน้าอกอวบอิ่มของเธออย่างไม่ลังเลน้ำหนักมือของฉันทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อยและขยับตัวแต่หลังจากนั้นไม่นานเธอก็เงียบลงฉันจึงตัดสินใจใช้บทเรียนที่เคยเห็นในหนังโป๊มาแสดงกับเธอ ปากและลิ้นของฉันสอดเข้าไปในปากเธออย่างอ่อนหวานมือข้างหนึ่งขยับบีบหน้าอกเธอ ส่วนอีกข้างหนึ่งล้วงเข้าไปในกระโปรงและลูบไล้เธอจากด้านนอกโอทันใดนั้นฉันก็รู้สึกได้ว่าเธอกำลังเปียกโชกบวกกับสัมผัสที่เนียนนุ่มของช่องคลอดมันทำให้ความรู้สึกของฉันเดือดพล่านขึ้นมาฉันเอื้อมมือออกไปลูบไล้บริเวณนั้นอยู่นานจากนั้นก็ใช้นิ้วกลางลูบไล้คลิตอริสของเธอจนเจอแล้วเริ่มถูบีบและบีบจนกระทั่งเธอบิดไปมาพร้อมกับเสียงครางดังลั่นการได้ยินเสียงครวญครางของเธอยิ่งทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นฉันจึงพยายามถูและบีบคอ ลิตอริสของเธออย่างแรงจนกระทั่งน้ำของเธอไหลออกมาและกระจายไปทั่วมือของฉันตอนนี้